ดูอีกพื้นที่หนึ่งฮะคุณผู้ชมฮะที่อ่วมไม่แพ้กันก็คือแถวแถวย่านพัฒนาการครับคือเจ้าหน้าที่ต้องเร่งสูบน้ำระบายน้ำออกมากันเลยฮะ
นี่
เดี๋ยวเราไปสดกันหน่อยฮะตอนนี้คุณพิงค์ศรีรัตน์รัตนสิมานนท์พร้อมแล้วนะครับอยู่ในซอยพัฒนาการ หกสิบห้า เชิญเลยครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้เราอยู่ที่ซอยพัฒนาการ หกสิบห้า ที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งภายในซอยนะคะซึ่งก็ต้องบอกว่าตอนนี้ฝนที่ตกลงมาอย่างหนักเมื่อคืนนี้ก็เนี่ยแหละค่ะส่งผลทำให้เกิดน้ำท่วมขังเต็มพื้นผิวถนนอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนี่แหละค่ะจุดที่เรายืนอยู่ต้องบอกว่าเป็นบริเวณด้านหน้าหมู่บ้านเลยนะคะตอนนี้ที่ระดับน้ำเนี่ยอยู่ที่ประมาณหน้าแข้งได้ค่ะแต่ว่าก็ต้องบอกว่ายิ่งเข้าไปลึกนะคะระดับน้ำยิ่งสูงขึ้นหนักสุดเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณหน้าต้นขาค่ะคุณผู้ชมซึ่งตอนนี้รถที่สัญจรเข้าออกภายในถนนภายในหมู่บ้านเนี่ยคุณผู้ชมก็จะเห็นได้ว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นรถกระบะหรือว่ารถที่ค่อนข้างจะสูงนะคะไม่ค่อยจะมีรถยนต์ที่ขับผ่านเข้ามาเส้นนี้แล้วเพราะว่าน้ำลึกจริงๆถ้าขับมาถึงปากทางเข้าหมู่บ้านส่วนใหญ่ก็จะเบี่ยงแล้วก็ยูเทิร์นกลับไปเลยนะคะแต่ก็จะมีรถค่ะรถยกเนี่ยแหละค่ะที่ขับเข้าออกภายในหมู่บ้านเนี่ยหลายรอบแล้วนะคะวันนี้เพื่อที่จะขนนำรถยนต์ที่จอดอยู่ภายในบ้านเรือนของชาวบ้านประชาชนที่อยู่ภายในหมู่บ้านนี่แหละค่ะออกไปด้านนอกกันนะคะขณะที่วันนี้เองตรงบริเวณด้านหน้าที่เป็นปากทางเข้าหมู่บ้านก็มีเครื่องสูบน้ำอยู่เครื่องหนึ่งขนาดใหญ่นะคะตอนนี้กำลังทำงานอย่างหนักเลยค่ะเร่งมือเพื่อที่จะเร่งนะคะสูบน้ำนะคะที่ท่วมขังอยู่ภายในหมู่บ้านตรงนี้ให้เบาบางลงนะคะ ทีมข่าวได้สำรวจระดับน้ำภายในหมู่บ้านเมืองทองการ์เด้นค่ะซอยพัฒนาการ หกสิบห้า พบว่าระดับน้ำอยู่ที่ประมาณหน้าแข้งบางจุดเนี่ยสูงถึงต้นขาค่ะขณะที่บ้านภายในหมู่บ้านแห่งนี้ส่วนใหญ่จะยกสูงขึ้นมาจากพื้นผิวถนนทำให้น้ำที่ท่วมขังปริ่มๆอยู่บริเวณหน้าบ้านเท่านั้นนะคะแต่ก็มีค่ะบ้านบางหลังที่น้ำเนี่ยท่วมเข้าไปถึงภายในตัวบ้านแล้วแต่ก็ยังพอที่จะพักอาศัยกันอยู่ได้นะคะโดยบางครอบครัวถ้าต้องการจะออกไปข้างนอกค่ะก็จะใช้บริการเรียกรถยกมาเพื่อที่จะนำรถออกไปจากบริเวณหมู่บ้านที่มีน้ำท่วมขังเพราะว่าน้ำเนี่ยท่วมสูงมากจนรถเล็กไม่สามารถที่จะขับผ่านไปได้แล้วนะคะชาวบ้านที่อาศัยอยู่ภายในหมู่บ้านบอกกับเราค่ะว่าฝนเนี่ยตกหนักมาตั้งแต่ช่วงค่ำเมื่อวานนี้แล้วก็ตกอีกครั้งช่วงเช้ามืดทำให้น้ำท่วมขังแล้วก็เอ่อล้นเข้ามาภายในตัวบ้านเล็กน้อยแล้วก็ไม่ทันตั้งตัวเลยนะคะเพราะปกติเนี่ยฝนตกหนักก็ไม่เคยท่วมแบบนี้มาก่อนตอนนี้ก็ต้องอาศัยปั่นรถจักรยานออกไปหาอะไรกินเดินไปหาอะไรกินบ้างนะคะก่อนจะกลับเข้ามาภายในบ้านแล้วก็เตรียมการที่จะขนย้ายข้าวของไปไว้ที่ชั้นสองแล้วเพื่อที่จะเตรียมรับมือค่ะหากคืนนี้มีฝนตกลงมาอย่างหนักอีกครั้งหนึ่งค่ะ
คือทั้งซอยตอนนี้มันท่วมท่วมหมดเลยครับก็คือระดับน้ำมันประมาณเข่าเลย
ค่ะ เลยไป
ใช่ครับ
แล้วก็เลยต้องขี่เป็นจักรยานออกไป
ใช่ใช่ใช่ครับ เพราะ
มันเข้าเข้าบ้านไหมคะ
เข้าครับเข้านิดหนึ่งตรงห้องน้ำกับห้องเก็บของอะไรเงี้ย
น้ำมาเมื่อคืนเลยเหรอ
ใช่ครับประมาณตีสามกว่าๆเริ่มตกหนักอีกรอบหนึ่งตอนแรกมันก็น้ำขังไม่สูงประมาณเนี้ยครับ
ค่ะ
แล้วพอตีสามมันก็เริ่มตกหนักอีกจริงๆมันไม่เคยสูงขนาดเนี้ยครับอันนี้ครั้งแรกเลยที่แบบมันสูงขนาดนี้
ค่ะ
ครับ
ก็ไม่ได้เตรียม
ใช่ใช่ครับ
ข้าวของในบ้านเสียหายบ้างไหม
อ๋อยังไม่เสียครับตอนนี้มันมันยังไม่เข้าแบบในตัวบ้านแต่ว่าวันนี้ก็กะจะย้ายของขึ้นไปข้างบนชั้นสองอะไรเงี้ยครับ
ชาวบ้านอีกคนก็บอกนะคะว่าที่บ้านของเขาเองพื้นเนี่ยยกสูงจากพื้นถนนทำให้น้ำไม่ได้ไหลเข้าไปในตัวบ้านนะคะแต่ว่าที่บ้านแห่งนี้เนี่ยที่หมู่บ้านแห่งนี้เนี่ยน้ำเนี่ยไม่ได้ท่วมมานานแล้วนะคะเพิ่งจะมาท่วมครั้งล่าสุดหนักๆแบบนี้ก็เมื่อปีห้าสี่ค่ะระดับน้ำขนาดนี้นะคะก็ต้องคาดว่าใช้ระยะเวลาอีกพอสมควรเลยกว่าน้ำจะลดหากฝนไม่ตกลงมาซ้ำอีกค่ะ
ประมาณสองทุ่ม ไหลมาจากด้านหลังมามาทางนี้เต็มหมดเลย
ค่ะเร็วมากไหมคะลุง
เร็วครับผม
คะ
ช่วงนี้ออกไม่ได้ทุกวันทุกวันออกได้
ค่ะ แล้ว
ช่วงนี้ออกไม่ได้เพราะน้ำเต็มหมดเลย
อ๋อแล้วออกไม่ได้แล้วเป็นต้องออกกันยังไงทำยังไงอาหารข้าวปลา
แต่ ตอนนี้ก็ต้องเดินไปซอยหกห้าไอ้ไอ้ข้ามสะพานไปนั่นแหละ
ค่ะ
ตรงโน้นไอ้ดูดแห้งครับนี่
ค่ะคุณผู้ชมคะตั้งแต่เรามาสังเกตการอยู่ที่หมู่บ้านแห่งนี้ตั้งแต่ช่วงเช้าหลายชั่วโมงแล้วก็ต้องบอกว่าระดับปริมาณน้ำเนี่ยแทบจะไม่ลดลงเลยนะคะแม้จะมีการสูบน้ำอยู่ที่บริเวณหน้าหมู่บ้านเพราะว่าเครื่องสูบน้ำเองก็มีอยู่เครื่องเดียวเป็นการสูบน้ำเพื่อที่จะลงคลองเร่งระบายน้ำนะคะแต่ว่าขนาดพื้นที่หมู่บ้านเนี่ยค่อนข้างกว้างใหญ่พอสมควรเลยแล้วก็อย่างที่บอกค่ะยิ่งเดินเข้าไปลึกนะคะระดับน้ำยิ่งเพิ่มสูงขึ้นก็ต้องใช้ระยะเวลาอีกพอสมควรกว่าที่จะระบายน้ำได้แล้วก็ต้องรอดูสถานการณ์กันอีกครั้งหนึ่งว่าฝนจะตกลงมาอีกหรือไม่แต่ว่าชาวบ้านเองค่ะเขาก็ได้มีการเตรียมความพร้อมรับมือแล้วนะคะ
ครับขอบคุณมากครับคุณพิงค์ศรีรัตน์นะครับแล้วก็ขอบคุณ เอ เอส ห้า จี ด้วยนะครับคือเราก็ได้แต่ให้กำลังใจนะคือเราเห็นสภาพแบบนี้ไม่ใช่เฉพาะในต่างจังหวัดเท่านั้นนะครับนี่ในพื้นที่เมืองหลายๆจุดเนี่ยเห็นบอกว่าเมื่อวานนี้แถวแถวซอยเอกมัยต่างๆเนี่ยน้ำก็ท่วมสูงประมาณเกือบครึ่งเข่าเหมือนกันนะฮะบางจุดนะฮะ
ครับ อ่ะและที่นักข่าวเราไปยืนบางทีคุณผู้ชมก็บอกว่าทำไมต้องไปยืนในจุดที่มีน้ำคุณผู้ชมฮะมันเป็นสถานการณ์จริงและนักข่าวเรายืนให้ดูเพื่อให้เห็นว่าชาวบ้านเขาก็ใช้ชีวิตแบบนี้จริงๆตอนนี้นะครับผมอ่ะก็หวังว่าสถานการณ์จะคลี่คลายโดยเร็วแล้วกันนะครับ
รู้ข่าวไวเข้าใจง่ายกด subscribe ข่าวช่องแปด